สวัสดีครับพบกับช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลนะครับวันนี้เราจะพามาดูลูกหมูครับ วันก่อนได้ข่าวว่า
ไม่เจอฟูเลย
หมูผู้ใหญ่เจออกลูกมาเก้าตัวครับนี่ไงครับหวยออกวันนี้เลยเนี่ยวันที่อะไรหนึ่งเก้าเนี่ย ไหนหมูไปไหนแล้วหมูตัวเล็กไปไหนแล้ว
นี่หมูอยู่ตรงนี้จ้ะพ่อ
หมูป่าเห็นบอกว่าออกลูกมาเก้าตัว นอนอยู่ตรงนู้นนะนอนอยู่ด้านใน
นอนอยู่ในกรงตรงนั้นอ่ะ
โอ้ยดูหมูดูหมูเนี่ยมันนอนอยู่ข้างในอ่ะพ่อเห็นว่ามันนอนอยู่ข้างในนะ
ใช่ มันมีหลายตัวเลยอ่ะตุ๊กกระดุกกระดุกกระดุก
นี่ครับหมู ไหนอ่ะ
นั่นไงน่ะนอนกับพี่น่ะ ถ้ามีลูกสองตัวน่ารักมากมันตัวเล็กๆกับตีหนึ่งเองอ่ะมันเพิ่งเกิด
หมูป่า ตัวใหญ่มากอะเนี่ย
ลูกมันน่ารักลูกมันเพิ่งเกิด
แล้วหมูตัวเล็กมันอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงน่ะอยู่ในคอกมันน่ะมันเดินอยู่
โอ้เนี่ย
นะ ไปดูตรงนี้ดีกว่า
นี่หมูป่าครับหมูป่าผู้ใหญ่เจครับ มันออกลูกตัวเล็กมาเก้าตัวครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทุกคนรอติดตามดูครับว่ามันจะน่ารักขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปค่อยๆเดินเข้าไป ค่อยๆเดินนะฮะกลัวหมูมันวิ่งมาใส่
วิ่งออกจากหน้าต่างไปจ้ะ
ดูฮะดูฮะ โอ้นี่ไงนี่ไง
อุ้ย
โอ้ตัวเล็กครับเนี่ย
อุ้ย น่ารักมาก
เนี่ยครับ
พระเจ้าจ๋าตัวนี้มันเพิ่งเกิดนะจ๊ะ
ตัวเล็กๆอ่ะ เนี่ยมันเยอะมากเลย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ยแต่แต่กูมันวิ่ง
น่าเลี้ยงอ่ะเนอะพ่อ
เนี่ยฮะ ซูมได้ไหมเนี่ย มันกลัวครับเนี่ยโอ้ยเก้าตัวครับ ลูกหมูตัวเล็กๆครับเนี่ยฮะ ลูกหมูแม่มันห่วงมันมีเก้าตัวมันนอนตรงนี้มันหมกไอ้ ซุกกับ กองฟางครับมันน่าจะหนาวครับเนี่ยนี่ฮะเก้าตัว เป็นลูกหมูป่านะครับ เนี่ยฮะ มาแล้วมาแล้วนู่นนู่นฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้านู่นฮะ ตัวเล็กนิดเดียว
อุ้ยตัวเล็กมากเลย
นี่ฮะเดี๋ยวให้ทุกคนดูครับ กลางคืนมันก็จะนอนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะนอนซุกตรงนี้แต่อากาศ มันจะเย็นมากตอนนี้ฮะมันก็นอน ซุกกับท้องแม่มันเนี่ยฮะเนี่ยฮะแม่มันนอนแล้วเนี่ย
น่ารักอะทิว
อืม เราต้องคอยระวังตัวนะแม่มันกำลังแบบว่ามันห่วงลูกมันอยู่ นะครับ นะฮะ นี่ฮะตัวเล็กๆอะฮะ อืมดูครับดูน่ารักมาก นี่ฮะ กี่ตัวเนี่ยโอ้ไปแล้วนู่นไปแล้วครับผู้ชมครับไปแล้วโอ้น่ารักมาก มันเหลือไม่กี่ตัวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาออกไปดูพาออกไปดู โอ้นี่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  เนี่ยอันนี้ตัวใหญ่สุดเลยตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่สุดเลย นี่นี่นี่ดูดู โอ้เนี่ยตัวเล็กเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น ตัวเก้าตัวหนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่
น่ารักไหมแม่
นี่ฮะ
พ่อจ๋าดูดิมัน
หมูป่าหมูป่า
น่ารักน่ารัก
เออเนี่ยมาหลายรอบนะครับมามาหลายรอบก็มาถ่ายให้ดูครับ นี่ฮะ นี่ฮะตัวเล็กๆนี่ฮะเห็นไหมฮะ
โอ้ย
น่ารักมากน่ารักมากนี่ฮะโอ้เยอะเลยครับ อีกสักหน่อยก็คงโตครับ นี่ หมูป่าผู้ใหญ่เจมาทุกครั้งแวะมาทุกครั้งก็พาทุกคนมาชมหมูป่าฮะ แต่ก่อนเนี่ยมันยังไม่เกิดอันนี้เพิ่งคลอด ตัวเล็กๆเองครับเอ่อตัวเท่าลูกหมา มันหนาวอ่ะ มันยังไม่มีขน <laughs> มันหนาว ดูดิฮะดูดิ อันนี้ตัวใหญ่ตัวเนี้ยตัวใหญ่ อันนี้เป็นเจ้าเจ้าพ่อหมูแล้วนี่ประมาณเกือบสองร้อยโลนะ ใช่ไหม ไอตัวใหญ่นี่ถึงนะเนี่ยเออสองร้อยโลแล้วเนื้อมันแน่นนะ เนี่ยตัวเล็กๆเองครับน่ารักไหมฮะนี่ วิ่งตามแม่ให้
ถ่ายรูปไปเลยถ่ายรูปไปเลยเออใช่ใช่ถ่ายรูปไปเลย
โอ้ย มันจะวิ่งมาหาเรา มันห่วงลูกมันนะครับ ห่วงลูกมัน
ถ่ายรูปเก็บไว้เลย
อ้าวกินน้ำกินน้ำกินน้ำเลยลูก กินน้ำเลย พาทุกคนมาชมหมูผู้ใหญ่เจครับ มาทุกครั้งก็พาทุกคนมาชมทุกครั้งนะฮะ แต่มารอบนี้ มีหมูตัวเล็กครับมันคลอดลูกแล้ว ก็เพิ่มอีกเป็นได้เป็นสิบตัวแล้วเนี่ยฮะ มันตัวเล็กๆเองครับ พอดีผู้ใหญ่เจก็ทำเหมือนกับ เอาเอาเอาสแลนมากางให้มันเนาะ มันจะได้ไม่มีลมกลางคืนครับแล้วก็มีฟาง ให้มันซุกตอนกลางคืนมันอุ่นนะตรงนู้นนะเข้าไปพ่อยังอุ่นเลยนะครับ เรามาดูมาดูตรงนี้ มันเข้าไปในใต้สแลนเนี่ยนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ตัวใหญ่มากตัวนี้ ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้มัน
เออใช่ใช่ใช่นู่น
อันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะ
ใช่เป็นพ่อ
เป็นพ่อมัน ขนมันแข็งแข็งหมูป่า
นั่น แข็งมาก
นี่ ลูกมันอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ ลูกมันอยู่ตรงนี้พอดีผู้ใหญ่เจเขาทำสแลนปิดมัน นะครับมันกลัวมันหนาวเดี๋ยวมาดูตรงนี้เรามาดูตรงนี้ นี่ฮะโอ้ยนี่ครับนี่ เนี่ยลูกมัน นี่ครับเยอะเลยครับ ลูกหมู เก้าตัวนู่นนู่นนู่นมันตัวเล็กมากอ่ะ นะครับตัวเล็กมากๆนี่ฮะเยอะมากเลย กลางคืนมันก็จะนอนเนี่ยมันก็จะนอนซุกไอ้ฟางนี่แหละ อุ่นมันก็จะนอนใกล้ๆแม่มัน
อุ้ยน่ารัก
อ่ะ
ลูกมันน่ารัก
นี่ฮะถ่ายให้คนได้ชมครับ วันนี้บุกเล้าหมูผู้ใหญ่เจเหมือนเดิม มาทุกครั้งก็ต้องมาถ่ายหมูให้ดูครับ แต่รอบนี้ไม่เหมือนกับรอบที่แล้วนะมันได้ลูกครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะมันเนี่ยมันจะควัด เออมันควัดให้ลูกมันนอนเห็นไหม มันจะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแล้วให้ลูกมันซุกเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนอนแล้วเห็นไหม เนี่ยลูกมันก็จะเข้าไปแล้วนี
เขาจะนอน่เองแล้วลูกเขาก็จะเข้าไปอยู่ข้าง
เห็นไหมเห็นไหม เออเนี่ยครับนี่เห็นไหม อันนี้เขาเป็นแฟนกันมั้ง
ๆอ่ะดูดิดูดิเขาเขาเขาไปนอน
ใช่ป่ะ
ไปนอนทับกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เขาเป็นแฟนกันมั้ง เนี่ยเขาเป็นแฟนกันแน่นอน <laughs> เห็นไหมโอ้น่ารักดี
ตัวนี้ตัวเล็กสุดเลยเขาหนาว
เขาเพิ่งคลอดเขาเพิ่งคลอดแล้วมาคลอดช่วงฤดูหนาวพอดี
แต่เขาจะหนาว
ถ้าคลอดทุกตัวนะโอ้โหเยอะเลยเนี่ยฮะขึ้นไปแล้วนู่นน่ะ <laughs> ขึ้นหลังแล้วนู่นน่ะ อันนั้นแม่เขาบ้างตัวนู่นน่ะนู่นน่ะก็วิ่งตามเห็นไหม
นะวิ่งตามแม่เขาไปละ
เออ ไปแล้วนู่นน่ะ <laughs> ไปแล้วนู่นนะฮะ เดี๋ยวเราพาเดินมาทางนี้เดินทางนี้ มาทุกครั้งก็มาชมครับเออมาดูว่ามันออกลูกหรือยังเนี่ย แล้วก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับก็ให้มันหากินเอง อันนี้ขี้มันไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่ช่วงนี้เนี่ยฮะ เราก็เดินชมก็วิ่งนะฮะ ดูนี่นี่ นี่ครับ โอเค ได้ลูกมาเก้าตัวนะครับเออวิ่งไล่กันนะครับ พาทุกคนมาชมนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลด้วยนะครับวันนี้พามาดูหมูเหมือนเดิมครับแต่สิ่งที่ต่างจากแต่ก่อนก็คือมันมีลูกมาครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ ส่งท้ายปีหมูด้วยหมู ต้อนรับปีวัว ไปแล้วสวัสดีครับ